ก็กราบสวัสดีทุกๆคนและก็แฟนๆ Record of Ragnarok หรือมหาศึกคนชนเทพทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูเลยนะครับหลังจากมังงะตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ได้เปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยก็ได้คลายข้อสงสัยให้กับหลายๆคนนะครับนั่นก็คือว่าการมาของฮาจุนหรือว่าพญามารของเราเนี่ยมายังไงนะครับก็คลิปนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังเลยครับก็เป็นเหมือนการเล่าสั้นๆนะครับใครอยากฟังก็เชิญรับฟังได้เลยนะครับก็เรื่องเล่าการเกิดมาของพญามารเนี่ยก็มาจากปากของพี่เฮดิสราชาผู้ปกครองเฮลฮานนั่นเองหรือก็คือคนปกครองนรกนั่นแหละครับนะ ซึ่งไอการที่ฮาจุนจู่ๆก็โผล่มาในลานประลองเนี่ยก็ทำเอาคนสงสัยกันเลยว่าไอ้ไอหมอนี่มันมายังไงของมันวะจากเซโรฟุกุจู่ๆก็กลายเป็นฮาจุนไปเฉยเลย ก็นี่แหละครับผมก็ได้มีพี่ตัวเอกยอดนักสืบเฮดีได้โผล่ออกมาแล้วก็ได้ทำให้ทุกคนกระจ่างนั่นเองก็ซึ่งพี่เฮดีเนี่ยแกก็เล่าว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่จะไม่มีใครรู้เกี่ยวกับฮาจุนได้นะเพราะมันเป็นเรื่องในอดีตอันนานแสนนานนานมาแล้วที่พี่พญามารแกเนี่ยเคยเข้าต่อสู้กับเทพเจ้าถึงหนึ่งร้อยองค์จะเยอะไปไหนเนี่ยการต่อสู้ในครั้งนั้นก็ถือว่าสร้างความเสียหายให้แก่ยมโลกไปถึงครึ่งหนึ่งของดินแดนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าจู่ๆเนี่ยพี่พญามารแกก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยโดยไม่ทราบสาเหตุภายในวันเดียววันเดียวเท่านั้นไม่รู้ว่าจู่ๆพี่แกก็หายไปไหนนะอันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะครับซึ่งเรื่องเล่าของพญามารเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นมานานก่อนที่พี่เฮดิสแกเนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้ปกครองยมโลกเสียด้วยซ้ำนะครับก็คือมันเป็นตำนานก่อนที่พี่เฮดิสแกจะมาอยู่ยมโลกนั่นแหละครับผมมันก็เลยทำให้เฮดิสเนี่ยคิดว่าเรื่องทั้งหมดของพญามารน่ะมันอาจจะเป็นแค่เทพนิยายเพียงก็เท่านั้นนะแต่ว่าจู่ๆเรื่องที่พี่แกคิดเนี่ยก็ดันไม่ใช่เทพนิยายซะอย่างนั้นและมันยังปรากฏให้เห็นว่ามันก็คือเรื่องจริงในสนามประลองครั้งนี้ด้วยและยังมีการเล่าว่ามันมีวิธีคืนชีพให้กับฮาจุนอยู่นั่นก็คือการนำชิ้นส่วนของพญามารหรือจะเรียกง่ายๆก็คือเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์นั่นแหละครับไปปลูกเพาะเลี้ยงในร่างกายใครสักคนเพื่อให้ฮาจุนเนี่ยฟื้นขึ้นมาถ้าตามภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนเอาเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งเนี่ยไปปลูกใส่กระถางต้นไม้ที่มีดินนะครับมันก็เหมือนกับการปลูกพืชให้งอกขึ้นมานั่นเองและในการประลองครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าต้องมีใครสักคนค้นหาชิ้นส่วนพญามารเจอแล้วก็นำไปใส่ในร่างของเด็กน้อยผู้น่าสงสารอย่างเซโรฟุกุนะครับที่ตอนนั้นก็ไม่รู้อีโนอีเนอะไรเลยนะเพื่อเพาะเลี้ยงให้มันเติบโตอยู่ในร่างอย่างนั้นเลยครับซึ่งจากการวิเคราะห์พี่เฮดิสแกก็รู้ตัวคนร้ายเรียบร้อยและก็ได้ทำการพูดใบลอยๆแนวว่าแบบซึ่งไอ้คนที่มันจะมีเวลาว่างเอาแต่เที่ยวเล่นไปใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์เนี่ยแบบนี้น่ะมันจะเป็นใครไปได้อีกล่ะและพี่เฮอร์เมสเจ้าเก่าเจ้าเดิมก็นึกขึ้นมาได้ว่าคนนั้นก็คือเบลเซบับนั่นเองหรือราชาแมลงวันของเรานั่นเองนะครับอันนี้แซวเล่นนะเราก็จะทำการย้อนไปตอนที่เซโรฟุกุเทพแห่งโชคลาภที่ยังเป็นเด็กที่กำลังนอนหลับอยู่นั่นเองนะครับก็คือหนึ่งในปีศาจเจ็ดบาปปีศาจแห่งความตะกะเบลเซบับก็ได้แอบเข้าไปหาเซโรฟุกุ ตอนที่กำลังหลับอยู่นะแล้วหลังจากนั้นเวลามันก็ได้ผ่านมานานจนมาถึงช่วงที่เซโรฟุกุเนี่ยได้โตขึ้นมาแล้วก็ออกไปช่วยพวกมนุษย์ที่กำลังลำบากอยู่นั่นเองโดยการแบ่งเอาโชคลาภของตนเองให้กับพวกมนุษย์แต่จะมีผลเสียก็คือส่งความเจ็บปวดให้กับตัวเซโรฟุกุเองด้วยเนาะแล้วพอเวลาผ่านไปหลายปีเนี่ยเซโรฟุกุก็ได้ไปหามนุษย์ที่ช่วยไว้ก็พบว่าพวกมนุษย์เหล่านั้นเนี่ยยังสุขสำราญกันทั้งนั้นแถมยังลืมบุญคุณของพี่เซโรฟุกุอีกด้วยนั่นก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเกลียดพวกมนุษย์ขึ้นมาในระหว่างนั้นพระพุทธเจ้าบุดด้าหรือว่าศากยะก็ได้นะครับที่เรารู้จักกันก็กำลังเดินมาแล้วก็กินถั่วมาด้วยพร้อมกับเหล่าคนติดตามมากมายทางพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้มอบคำสอนจนทำให้พวกมนุษย์ที่อยู่ด้วยเนี่ยก็พากันศรัทธานะครับแต่ว่าทางเซโรฟุกุเนี่ยกลับเสียใจมากเพราะว่าเซโรฟุกุเนี่ยช่วยชีวิตมนุษย์ไว้แต่ว่าพวกมนุษย์เนี่ยกลับลืมบุญคุณเขาซะงั้นทำให้พลังปีศาจที่เบลเซบับที่อยู่ในตัวเซโรฟุกุก็เริ่มตื่นขึ้นมานั่นก็ทำให้เซโรฟุกุเนี่ยกลายเป็นเทพที่ชั่วร้ายและซึ่งในตอนที่เซโรฟุกุเนี่ยเขาจะไปฆ่ามนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาก็ได้เห็นเด็กทารกที่ยังบริสุทธิ์อยู่มันก็ทำให้เซโรฟุกุเนี่ยแบ่งร่างออกเป็นเจ็ดเทพแห่งโชคลาภนั่นเองก็อย่างเช่นบิชามนเทนฟุคุโรคุจูเอบิสุจูโรจินโฮเทไดโกคุและก็เบนไซเทนนะครับก็หลังจากที่ได้ต่อสู้กับบุดด้าในลานประลองแล้วเนี่ยเซโรฟุกุก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนาะแต่ว่าพลังปีศาจของเบลเซบับเนี่ยก็ดันกลายเปลี่ยนร่างเป็นมังกรสีดำแล้วก็กัดกินร่างเซโรฟุกุจนทำให้เซโรฟุกุเนี่ยกลายเป็นเทพสวรรค์ชั้นหกฮาจุนหรือว่าพญามารที่เรารู้จักนั่นเอง นี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดที่ได้เปิดเผยออกมาเกี่ยวกับตัวฮาจุนในตอนนี้นะครับก็เราก็ต้องรอติดตามในอนาคตต่อไปนะครับว่าในมังงะตอนต่อไปเนี่ยจะมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นมาอีกบ้างนะครับถึงอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์คนเขียนแกก็อาจจะสับขาหลอกเราอีกรอบก็ได้นะครับยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ดูด้วยกันมาจนจบนะครับถ้าผมให้ข้อมูลอะไรผิดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คลิปนี้มีแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ